슬슬 let me come into your Give love,
사랑을 좀 주세요.
Give love.
모자라요.
매일매일 자라는
สวัสดีค่ะลูกค้าร้านดีคักยินดีให้บริการนะคะ ทางร้านเราจัดจำหน่ายอุปกรณ์ออกกำลังกายทุกประเภท สินค้าจากทางร้านเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมทำมาจากยางพารา จากชาวเกษตรกรโดยตรงไม่มีส่วนผสม หรือสารปนเปื้อนจากสารเคมีจากการผลิต 100%ได้รับใบรับรองผ่านการตรวจสอบจาก MSDS นะคะ อุปกรณ์ของทางร้านใช้ออกกำลังกายได้ครบทุกสัดส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นกระชับสัดส่วน รอบเอว ต้นขา หรือการสร้างกล้ามเนื้อที่เราเรียกว่า weight training นะ สินค้าของทางร้านเหมาะและสมดุลกับทุกเพศไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพบุรุษหรือท่านสุภาพสตรีจึงจัดเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่เหมาะกับที่บ้านที่ครบครันที่สุด มีท่าเล่นแนะนำมากถึง 50 ท่า ใช้พื้นที่น้อยสำหรับการออกกำลังกายในบ้าน และยังมีระบบ Smart Machine ในสมาร์ทโฟนที่สามารถคำนวณแคลอรี่ หรือจำนวนการเผาผลาญพลังงานในแต่ละวัน อุปกรณ์ของทางร้านสามารถรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 120 กิโลกรัมถึง 500 กิโลกรัม แข็งแรง ทนทาน ราคาย่อมเยา เหมาะกับการใช้ออกกำลังกายที่บ้าน ราคาถูกที่สุดได้รับการการันตีจาก Shopee และ Lazada นะคะ ถูกที่สุดในร้านออนไลน์ และในหมวดหมู่เครื่องออกกำลังกาย พิเศษ ลดทันทีเมื่อลูกค้าแอดไลน์ร้านดีคักของเรา ลดทันที 50%เมื่อซื้อสินค้า 2 ชิ้นขึ้นไป สามารถใช้สิทธิ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือหน้าร้านค่ะสำหรับตอนนี้ทางร้านเราได้จัดโปรโมชั่นสิทธิ์ลูกค้าใหม่ ลูกค้าซื้ออุปกรณ์ดันพื้น 1 คู่ปกติจาก 399 บาท วันนี้เหลือเพียง 259 บาท จะเป็นอุปกรณ์ดันพื้นตัวนี้นะคะลูกค้า คู่หนึ่งนะคะ เหลือแค่ 259 บาท และทางร้านมีสิทธิ์แลกซื้อดัมเบลยกน้ำหนัก 2 กิโลกรัมจาก 199 บาท เหลือเพียง 109 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าจัดส่งนะคะ และทางร้านมีใบเสร็จบริการหลังการขาย รับประกันสินค้า 2 ปี ประกันสินค้าชำรุดหรือสินค้ามีปัญหา 2 ปี มีวิธีการแนะนำการใช้อุปกรณ์ท่าออกกำลังกายต่างๆ มีหนังสือแนะนำอยู่ในกล่องและพร้อมใบเสร็จรับประกันสินค้าค่ะสำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ จะมีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดเซฟวันนะคะ เปิดหน้าร้านตั้งแต่ 17:30 น.ถึง 23:30 น.นะคะ ร้านเรานะคะปิดทุกวันพุธนะคะ ลูกค้าทางออนไลน์จะเป็น ID Line นะคะจะเป็น deekak_2233 Facebook DEEKAK IG เหมือนกับ Facebook เลยนะคะลูกค้า Shopee Lazada สามารถใช้ชื่อของทางร้านค้นหาได้เลยค่ะ สำหรับเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0820001234 ค่ะ สำหรับวันนี้ทางร้านก็มีมานำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ
그녀에게 주는데도 받질 않으니
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิชาดา กุลเมืองน้อย รหัสนักศึกษา 66 กำลังศึกษาที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นครราชสีมาค่ะ เสนอท่านอาจารย์ดร.ณัฐกรคำแสง ในรายวิชาการขายและเอกลักษณ์การบริการ วันนี้ดิฉันมาใน ร้านดีคัก จำหน่ายอุปกรณ์ออกกำลังกายค่ะ ขอบคุณค่ะ